เสีย
ใช่ เขาเปิดพัดลมดูออกมา
มาทำอะไรคะเนี่ย
room tour ฮะ
Room tour ห้องพี่เอกที่เป็น ผู้จัดการ telesales ของบริษัทเทเลมอเตอร์
นี่
แล้วน้องมุกอันนี้ล่ะมุกกี้ล่ะ
Geeny Channel
นี่ชั้นเดิมเหรอ
ใช่
เออหนูก็รู้สึกว่าหนูเคยมาแล้ว
เออ
ห้องนี้ ซื้อหวยด้วย ถอดรองเท้าข้างล่างดีกว่าอ๋อ
โอ้ รองเท้านะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะนี่คือห้องนอน
อุ้ยทำไมพี่เอกมีหอยเยอะ
โอ้ห้องนอนเบอร์เริ่มเลยอ่ะ
ห้องนอนรับกับห้องนี้ห้องหนึ่งอะ
โอ้ยเลิศอ่ะ
ดีมาก
มีเป็นสัตว์เป็นส่วนนะคะ
เสียงเดียวไม่มีแอร์
ถ่ายยังวะเนี่ย ถ่ายอะ เข้าไปได้ไหมคะ
เข้าได้เลย
พี่เอกมีอาหารเลี้ยงต้อนรับเรา
โอ
กินบ้างกินบ้าง
้
เนี่ยเข้ามาดู เข้ามาดูในห้อง
ดีมากโอ้ห้องนอนเบอร์เริ่ม
เหมือนรีสอร์ทเลยอ่ะ
ดีมากถ้ามุกทะเลาะกับ
อ๋อแต่อันนี้เย็นเหรอ
สามีช่วยมาอยู่แถว
ใช่ค่ะ
ห้องนอนเย็น ไม่แอ
สามารถนอนได้อีก3 คน
ร์เย็นไหม
โอ้โห
โหตู้เบอร์เริ่มเบอร์เทิม
หนึ่ง
อุ้ยในห้องใหญ่
นอนได้ 2คนคนนี้คนหนึ่ง
ในห้องใหญ่กว่าห้องเก่าอีกอะ ห้องนอนใหญ่กว่าห้องเก่าห้องเดียว
ใช่ ห้องนอนใหญ่
อันนี้ทำ
อีกอะ
กว่าห้องเก่า
ยังไงอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะไว้แต่งตัว
ทำไมต้องมีแบบ
ไม่ใช่เป็นโซน
แบ่งโซน
ทำไมซนน่ะ
ตัวโซน
แต่งตัว
แดง
แต่งตัวไง walk in closet
อุ้ย อุ้ย ไปใส่เลย
อ้าวตรงนี้เขาไว้หมุนมันมีสองชั้นไงไม่ใช่เหรอพี่เอก
เอาเป็นห้องแต่งตัวเหรอคะ
เอกมันคงจะหมุนไม่เป็นน่ะเออ
เออ ก็ดีนะเนี่ย
walk in closet แล้วพี่เอกก็เอาโต๊ะเครื่องแป้งไว้ตรงนี้ นี่คือโต๊ะเครื่องแป้งพี่เอกเหรอ
ใช่ค่ะ
เออดีเนาะ
ถ้าพี่อยากจะนอนแบบแคบๆพี่ก็จะปิด
อืม
กันแบบแอร์เข้าไป
ใช่ก็จะหนาว
เออ
นอนแบบเงียบๆนิ่งๆไม่กว้าง
หนาว
เงียบเงียบเฮ้ยแต่มันใหญ่กว่าห้องเก่าอีกนะ
มาก นี่เฉพาะนี่ก็ใหญ่กว่า
เออ ก็จริงๆมันก็มีแค่
ห้องเนี้ย
อ๋อเนี่ยก็เห็นข้างนอก
นี้ป่ะ เนี่ย
ถ้าจริงๆห้องนั้นก็คือแค่นี้
ด้วย เนี่ยบ้านแนนเป็นแบบนี้อ่ะแล้วไอเดย์ก็ดึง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 
เลิศ เลิศ
ลอด
เออ
เลิก
ลอด
เลิศค่ะ
เอ้า
ลุย
ลุยอะไรวะ
เห็นมีอะไรให้ลุยอยู่เนี่ย
โอ้แอร์ไม่เย็นนะเด็กไม่น่ารักเนี่ยแหละ อันไหนพังนะห้องแอร์เอ้ย
พี่ไก่ลงมา
อืม
ห้องนอน ห้องนี้พัง เปิดแล้วใช่ไหมลองเปิดแล้ว ไม่เย็น
ลองเปิดแล้วค่ะ
เขาแล้วบอกเขายัง
โอ้เขาได้แอร์ตั้งสองตัว
บอกเขายังพี่เอก
บอกแล้วพวกนี้เขามาล้างแอร์ให้
อ๋อมันไม่เย็นเพราะว่าไม่ล้างเหรอ
น่าจะเป็น น่าจะไม่ได้
แค่ไม่ล้างหรอ
ไม่มีกลิ่นด้วย
อุ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นที่อันนี้หรือเปล่า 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 ที่
อันนี้คืออะไรคะ
พี่เอกทำไมไม่เอาเสื้อผ้าเข้าไปใน
น้ำยา
walk in closet อะคะ
เออในตู้อ่ะ
ยังรอตากอยู่เลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อยังไม่แห้ง
แต่ต้องเอาเข้าไปค่ะเพราะว่าตากข้างในเพราะว่าต้องตากแอร์แล้ว
อุ้ยดีนะเนี่ย
มีที่ปาร์ตี้ใหม่
น่ารักค่ะ
หมายถึงทำอย่างกับปาร์ตี้น่าดูแล้วเธออะ
อ๋อต้องลมเหรอคะ ว้ายแป๊บนึง
ไม่ต้องเป็น
มีที่ปาร์ตี้ใหม่ก็ไม่เคยถ่ายไม่เลิกเหมือนกัน
โอ้
พรุ่งนี้จะปาร์ตี้เหรอ
เออปาร์ตี้ได้เลยป่ะ
เห็นป่ะเห็นเตานี่ป่ะ
อะไร
แต่มันก็จะเหม็นดิ
กินในเนี้ยเหรอ
ไม่เป็นไรเปิดประตูไง
ไม่เห็นวิวด้วยนะเนี่ยถ่าย
อืมน่า
รูปตอนเช้าอ่ะ
นี่เหมือนว่าเจ้าแม่เก็บเงินกู้ไงไม่รู้ ป้าแกรีบปะวะ
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
หรือป้าแกรีบหรือยังไงก็ไม่รู้
พี่เอกนี่ยังไม่เสร็จเหรอคะเก็บมาทั้งวันแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ห้องนู้นมันเล็กจะตายมึงเอาอะไรมามากมาย ห้องนู้นแบบเล็กมาก หรือใหญ่โต
ดูดิเท่าไหร่นะคะเป็น
คนเขาต้องอยากได้ดิ
พัน ใช่มันเพิ่งออก
เมื่อเช้าเมื่อตอนสายๆมีคนมาจ้องห้องนี้
ใครอะคะ
ยืนจ้องยืนจ้องแต่ก็ไปดูที่ชั้นสี่มั้ง
จ้องจากทางหน้าต่าง
จ้องหมายถึงจ้อง
จ้องว่า
หรือเปล่า
จ้องหมายถึงว่าจ้องจะเช่าจีไม่ใช่แบบมีเจ้าที่เจ้าทางมาจ้องใครคะ
จะเอา
บ้านนี้เขาไม่ขายขาดแน่เลยใช่ไหมพี่
คิดว่ามีใคร ยืนจ้องจากหน้าต่าง
นะ
ไม่น่าขายขาด
ถ้าของคอนโดเองไม่น่าขายขาดอันนี้เป็นของคอนโดเอง
อ๋อเหรอ
เจ้าของ ปล่อยเช่าถ้าเป็นห้องอื่น
เขาก็เลือกห้องดีๆสิเนาะ
ใช่ถ้าเป็นห้องอื่นก็น่าจะเป็น
คนอื่นมาซื้อ
พี่ว่าถูกกว่าที่พี่อยู่
พี่เอกห้องนี้กี่บาทคะ
6,000ค่ะ
อ๋อ6,000จาก 5,500
ดีนะเนี่ยใหญ่เบอร์เริ่ม
ได้
นี่ อีเอกชอบเลยอ่ะแบบ
พี่เอกทำไมยิ้มแบบนั้น
เอาใหม่ยิ้ม
ไม่ทำอะไรเลย
พี่เอก no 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 นะคะ
ยิ้มต่อหน้ากล้อง
no no พี่ เอก
no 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 พี่เอก no no
ไม่ทำอะไรเลยค่ะ
พี่เอกจะมาเขาเรียกอะไรมาแอวมุกไม่ได้นะ
ไม่ทำอะไรเลยค่ะ
พี่เอก no no นะคะพี่เอก ทำหน้าแบบมีเลสไนด้วย
อันนี้คือโต๊ะชายหาดที่เขาไว้นั่งนอกอะ
อ๋อที่พี่เอกบอก
พี่ว่าพี่จะเอาต้นไม้ฟอกอากาศมาไว้ในห้องนอนแบบตรงนี้
อ๋อ
เอามาสเตอเรล่าค่ะ
คืออะไร
กับไซเบสักมันเป็นต้นไม้ฟอกอากาศสามารถในห้องนอนได้
หลักร้อยหรือหลักพันหรือหลักหมื่น
บอกราคา
ถาม
ของปลอมหรือเปล่า
ด้วยหลัก
ก็
ถามก่อน
เอาดอกเล็กเอาใบเล็กๆไงมาเลี้ยงเอาแต่ถ้าพี่เอกเลี้ยงไม่ดีมันก็ตายอ่ะ
อ๋อ
พรุ่งนี้
ไม่เป็นไรหนูแนะนำถ้าเอาสวยเอาใบไม้ไอ้ต้นไม้ปลอมหนูก็ปลอมเพราะว่าเลี้ยงไม่เก่ง สวยๆเฉยแต่พี่เอกเลี้ยงเป็นก็เอานั่นแหละค่ะน่าจะถ่ายไปลง
ต้นไม้ปลอมเหรอมันก็ไม่ฟอกอากาศหรอก
Geeny Channel
แค่สวยอย่างเดียว
จีนี่ชแนล
ใช่แต่พี่เอกต้องดูแลมันไง
เผื่อเจอช็อตแบบ ฮ่าฮ่า
ยัง
เจอไปแล้วไงเมื่อกี้ no no
no no
มุกคนเดียว
เออ
งงมาก
อะไร
น้องมุกในห้องแอร์เย็นว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ตู้มันใหญ่ดีอะ
เก็บเสียงหรือเปล่าเสียงดัง
ตู้เสื้อผ้าอะ
แกเล่น
แหม
เอ๊ะหน้าแด
คิดจริ ดูดิหน้าแดงหูแดง
งเลย
แย่เล่นแย่เล่น
เลยอ่ะ
เฮ้ยพรุ่งนี้สั่งไอ้ตีน้อยมากินบ้างมีตีน้อยเป็นชุดด้วยนะชาบูน้ำดำ
มันมีนี่มาชีสปะ
เออต้มต้มดีกว่าถ้าปิ้ง
เออ
มันกินต้มง่ายกว่า
ปิ้งมัน
ไหน
จะควันเยอะ
เออ เดี๋ยวไปดู ตีน้อย
เบคอน นี่เราจริงจังนะเนี่ยเราพูดเรื่องจริงเพราะหนูอยากกินหมูกระทะอยู่แล้ว
จริงจัง
ฉลอง
ฉลองห้องพี่เอก
ห้อง
พี่เอกเลี้ยงขอบคุณค่ะ
พี่เอกสัมผัส
พี่เอกเตรียมไว้รอพวกเราอยู่
อะไรได้ไหมคะ พี่เอก
เดี๋ยวพี่
แฟนพี่เอกมาวัน
สัมผัสอะไรได้ไหม
ไม่ได้ก็คือ
ไหนอะ พรุ่งนี้แฟนพี่เอกไม่มาใช่ป่ะเดี๋ยวกลัว
โล่งๆห้องนี้ แต่เดี๋ยวพี่จะ ไปซื้อก่อนนอนซื้อน้ำแดงซื้ออะไรมา
อ๋อแสดงว่าสัมผัสถึงใช่ไหมคะ
คือมันก็ต้องให้เกียรติให้เกียรติเขา
ให้เกียรติเขา
เรามาอาศัยเขา พื้นที่เขา
พี่เอกอย่าก้มเยอะนะพี่จีถ่ายวิดีโอตลอดเวลา
เดี๋ยวอันนี้พี่เอกก็ต้องเอาเป็นแบบพวกกวางเรนเดียร์สีทองอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันเป็น
ตุ๊กตาเงี้ยเหรอ
luxury
โอ้
รัช
luxury
โอ้โห
Luxury อ่ะ
luxury นะคะ
พี่ไก่ทิ้งไปแล้วมั้งสองคนเนี้ย
ดูโทรศัพท์ด้วยนะระวังไม่ได้ยินเสียง
ยังรถยังอยู่
พี่เอกน่าสงสารน้องใส่ถุงดำมาเลย
อ่ะ อ๋อจีถืออยู่
Geeny Channel